นะคะหรือว่าตัวผลิตภัณฑ์ถ้าสมมุติว่ามันเป็นสินค้ามันก็จะต้องเป็นอะไรที่จับต้องได้เราสัมผัสได้เราได้ใช้มันแต่พอมันเป็นการบริการปุ๊บนะคะproduct ของการบริการมันจะไม่ได้เป็นแบบนั้นมันจะเป็นกระบวนการหรือสิ่งที่ทำให้เราเกิดความพึงพอใจหรือรู้สึกสะดวกสบายหรือว่ารู้สึก happy กับการบริการนั้นๆเพราะฉะนั้นมันจะเกี่ยวข้องกับการกระทำทั้งหมดเพื่อตอบสนองกับความต้องการของลูกค้านะคะมันอาจจะจับต้องไม่ได้แล้วก็มองไม่เห็นแต่ว่าจะสัมผัสได้ด้วยความรู้สึกนั่นเองนะคะการบริการเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งถ้าเราจะมองให้มันเป็นผลิตภัณฑ์ก็ได้เพียงแต่ว่ามันไม่มีตัวตนมันจะมีลักษณะเป็นอาการนามมากกว่าอาการนามก็คือมันมีคำว่าอาการใช่ไหมลูกอาการนามก็คือความรู้สึกมีความรู้สึกว่าโอเคสะดวกรวดเร็วสบายการบริการที่จะต้องมีคุณภาพนั้นนะคะมันก็จะบางครั้งอาจจะต้องมีการใช้ตัวสินค้าเข้ามาพ่วงด้วยอย่างเวลาเราไปสปาเราได้รับการบริการนวดผ่อนคลายเขาอาจจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ครีมนวดหรือสครับต่างๆเข้ามาเสริมเพื่อให้การบริการนั้นมันดีที่สุดนะคะแต่คุณภาพของการบริการเนี่ยมันจะต้องประกอบด้วย ปัจจัยหลายๆอย่างนะคะคุณภาพของการบริการจะมาจากความเชี่ยวชาญของพนักงานมาจากความชำนาญมาจากการพูดคุยให้คำแนะนำและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการแก้ไขปัญหาลูกนะคะช่วย ลูกค้า แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะใส่ใจในการติดตามปัญหาติดตามผลของการแก้ไขนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้จะบ่งบอกถึงความพึงพอใจได้และนอกจากนั้นองค์ประกอบอื่นๆก็คือพวกอุปกรณ์และเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยหรือเทคโนโลยีที่รวดเร็วก็จะเป็นตัวช่วยนะคะให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจมากขึ้นนอกจากนั้นก็ยังมีปัจจัยในเรื่องของ การตกแต่งสถานที่นะคะที่ดูสวยงามดูทันสมัยนะคะก็จะช่วยดึงดูดลูกค้าเข้ามาด้วยนะคะแต่ถ้าสมมุติว่า เรามองในมุมของการบริการด้านโลจิสติกส์นะคะ การบริการด้านโลจิสติกส์เนี่ยมันจะมีผู้ให้บริการในเรื่องของการขนส่งสินค้าทุกรูปแบบการบริการคลังสินค้าหรือแม้แต่บริหารจัดการ supply chain เนี่ยนะคะในบ้านเราแล้วก็ ใน ต่างประเทศก็จะมีหลายแบรนด์ด้วยกันนะคะอย่าง4แบรนด์นี้นะคะก็จะเป็น4แบรนด์ที่เรารู้จักกันดีถ้าเราแบบอยู่ในสายงานโลจิสติกส์นะคะ4แบรนด์นี้จะเป็น4แบรนด์ที่ หลายคนอยากเข้าไปทำงานอาจารย์คนหนึ่งอะค่ะที่บริษัท Maersk เนี่ยอยากเข้าไปมากแต่ก็คือ มันมาจุดนี้ก่อน <laughs> มันก็เลยไปไม่ถึงตรงนั้นนะคะ ทั้ง4บริษัทนี้ก็คือคนละสัญชาติเลยค่ะนะคะ คนละสัญชาติเลย แล้วก็จะมีวัฒนธรรมการทำงานที่แตกต่างกัน มีวัฒนธรรมองค์กรในการให้บริการที่แตกต่างกัน แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในแต่ละด้านนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลทั้ง4องค์กรนี้ก็คือให้บริการด้านโลจิสติกเป็นหลัก มีการขนส่ง มีการให้บริการคลัง แล้วก็บางองค์กรเนี่ย ดูลงไปถึงห่วงโซ่อุปทานเลยทีเดียว นั่นก็คือไม่ได้ให้บริการแค่เราคนเดียว แต่ให้บริการในส่วนของซัพพลายเออร์ของเราหรือว่าลูกค้าของเราด้วยนะคะ อย่างแบรนด์แรกนะคะ NYK Logistics นะคะ แบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นแล้วก็มีบริษัทลูก อย่างเช่น Yusen นะ Yusen Logistics ก็คืออยู่ในเครือเดียวกันกับ NYK นะคะ ด้วยความที่เป็นบริษัทญี่ปุ่น เขาจะมีความเป็นระเบียบวินัยมากนะคะ ระเบียบสูงมาก แล้วก็มีวินัยสูง แล้วก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องของการตรงต่อเวลามากๆ แล้วก็จะคัดพนักงานแบบชนิดที่ว่าหลายด่านมากเลยทีเดียว พี่ๆพวกคุณเนี่ยมีคนเคยหลุดเข้าไปได้ฝึกงานกับ Yusen Logistics นะคะ ที่ใช้คำว่าหลุดเพราะว่ามันต้องผ่านการคัดเลือกหลายด่านมากหลายขั้นตอนมากนะคะ แล้วทีเนี้ยเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าต้องสอบ ตอนแรกก็คือสอบส่งใบสมัครเข้าไปสอบข้อเขียนสอบสัมภาษณ์ เดี๋ยวอาจารย์จะแจก study plan ให้เด็กๆนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่า วิชานี้เราทำอะไรบ้างนะคะ ในวันไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวมาต่อตรงนี้ก่อนนะคะ ก็คือเขาก็สามารถเข้าไปฝึกงานได้แหละนะคะสำหรับ Yusen แต่ว่า แต่อาจารย์เนี่ยก่อนที่จะมารู้ข่าวจากเด็กคนนี้ก็ได้มีโอกาสเห็นมาบ้างแล้วนะคะ ตั้งแต่ตอนที่สมัครงานว่าเขาจะมีการ คัดกรองพนักงานยังไง พนักงานที่เข้าไปเนี่ยขั้นตอนของการคัดกรองในส่วนของ HR ก็จะหลายลำดับขั้นมาก และสมมุติว่าถ้าเราได้รับการคัดเลือกเข้าไปจริงๆ ก่อนที่เราจะไปบรรจุเป็นพนักงานของเขา จะต้องไปผ่านการ train ก่อน ซึ่งการ train นี้ระยะเวลาของการ train ก็อยู่ด้วยกัน 3 เดือนด้วยกันนะคะ เพื่ออย่างแรกเลยก็คือเพื่อให้เราเข้าใจว่า NYK Logistics ทำอะไรบ้าง จากที่เรามองจากภายนอกเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาแค่ ทำในเรื่องของการขนส่งสินค้าหรืออะไร แต่ว่าจริงๆแล้วพนักงานที่จะเข้าไปอยู่ในองค์กรเขาก็ควรจะเข้าใจ จุดประสงค์หรือเข้าใจเป้าหมายหลักๆขององค์กรนะคะ แล้วก็รู้ว่าองค์กรมีส่วนไหนบ้าง ให้บริการอะไรบ้างนะคะวัฒนธรรมองค์กรของญี่ปุ่นก็อย่างที่บอกว่าเขาก็จะเน้นไปในเรื่องของความถูกต้องเป็นหลัก แล้วก็วินัยในการทำงาน แล้วก็การตรงต่อเวลานะคะ ส่วนฝั่งขวามือ Evergreen เขียวๆเนี่ยนะคะ Evergreen เนี่ยเจ้านี้นะคะก็อยู่ใน เป็นสัญชาติเอเชียเหมือนกัน นั่นก็คือมาจากไต้หวันนะคะ ตัวนี้ก็คือเขาเติบโตมาจาก การให้บริการการขนส่งทางบกก่อนนะคะทำทางบกก่อน แล้วเขาก็มาทำเป็นทาง แอร์ก็คืออากาศ พอมาเป็นอากาศแล้วก็มาทำเป็นทางน้ำนั่นเองนะคะ Evergreen นี้ก็อยู่ในเครือเดียวกันกับ EVA Air นะลูก EVA Air สายการบินที่ เป็นเขียวๆอ่ะ เขียวๆขาวๆ แล้วก็เป็นสายการบินคิตตี้อ่ะ เคยเห็นใช่ไหมคะ ที่เขาแบบว่ามีการแชร์กันออกมา มีการ paint คิตตี้อยู่ที่ลายเครื่องบิน แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ที่อยู่ในเครื่องบินก็คือจะเป็นคิตตี้หมดนะคะ ก็คือมาจากสัญชาติไต้หวันนี่แหละนะคะ แต่ Evergreen เนี่ยในยุคหลังๆเนี่ยนะคะ เขาจะเก่งในเรื่องของการบริการทางเรือ หรือให้บริการการขนส่งทางน้ำนะคะ เรือเขาก็มีหลายขนาดมากๆ สามารถที่จะบรรจุตู้คอนเทนเนอร์ได้เป็นแบบพันๆตู้แบบนี้นะคะ แต่ช่วงหลังๆมาล่าสุดที่ได้ข่าวก็ประสบปัญหากับเรื่องของต้นทุนเช่นเดียวกัน แล้วก็ การฟ้องร้องหรือว่าการเรียกร้องค่าเสียหายต่างๆของตัวลูกค้าก็มีเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะว่าไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเกิดปัญหาอะไรภายในบริษัทหรือเปล่า แต่ว่าช่วงหลังๆมันมีข่าวว่าสินค้าที่ขนโดย Evergreen เนี่ยมันจะเสียหายมากขึ้นกว่าปกติ เหมือนเป็นการ dispute อะไรกันก็ไม่ทราบนะคะ แต่ว่าอันนี้จริงๆอ่ะที่เอามาเล่าให้ฟังเพราะว่าเขาเองก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทสัญชาติเอเชียที่มีชื่อเสียงมากนะคะ แล้วก็เก่งหลายด้านเลยทีเดียวเนาะ ทีนี้อีกคนนึงก็คือบริษัท Maersk นะคะ บริษัท Maersk เนี่ย Maersk ก็มีบริษัทลูกเยอะมาก มี Maersk Line นะคะ แล้วก็มี Submarine นะคะ Submarine ก็เป็นบริษัทลูกของ Maersk เช่นเดียวกัน Maersk เนี่ยเป็นบริษัทสัญชาติเดนมาร์กนะคะ ซึ่งเขาจะให้บริการการขนส่งทางเรือหรือทางน้ำเนี่ยเป็นหลักนะคะ เขาจะเก่งเรื่องน้ำมาก เก่งเรื่องแบบการขนส่งด้วยตู้คอนเทนเนอร์มากนะคะ Maersk เนี่ยมีเรือบรรทุกสินค้าหรือตู้คอนเทนเนอร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่ Maersk นะคะ คำว่าใหญ่ที่สุดในโลกมีความใหญ่ขนาดไหน ความใหญ่ก็คือสนามฟุตบอล2สนามต่อกัน คือเรือหนึ่งลำของ Maersk นะคะ หรือสนามฟุตบอล หน้าอาคารนั้น2สนามต่อกันนั่นแหละค่ะ คือเรือของ Maersk ก็คือใหญ่มาก สามารถที่จะบรรจุตู้คอนเทนเนอร์ได้เป็นหมื่นตู้ นะคะ เรียงแบบต่อกันด้วยความลึกของเรือที่สามารถวางลงไปข้างล่าง แล้วก็ต่อขึ้นมาข้างบนอีกนะคะ แล้วก็มีระบบรักษาความปลอดภัย ป้องกันอันตรายต่างๆ จากเขาเรียกว่ามรสุมที่ทะเลก็ค่อนข้างดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Maersk เนี่ยเขาจะมีกลยุทธ์ในการให้บริการของเขาเนี่ยเขาจะเน้นไปที่คุณภาพของตู้คอนเทนเนอร์เป็นหลักนะคะ เขาจะใส่ใจกับคุณภาพของตู้คอนเทนเนอร์มาก ตู้คอนเทนเนอร์ของ Maersk เนี่ยถ้าเรามองจาก ภายนอกเราจะมีความรู้สึกว่ามันใหม่อยู่ตลอดเวลา แล้วก็เขาจะพยายามเปลี่ยนตู้สับเปลี่ยนตู้ในการใช้งานนะคะ แล้วก็เลือกตู้ให้เหมาะสมกับตัวสินค้า เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องตู้เนี่ยไว้ใจเมิร์กได้เลยนะคะ เขาจะ มีการบริหารจัดการตู้ที่ดี แล้วก็รักษาตู้ได้ดี ลูกค้าเนี่ยพอมองเห็นตู้คอนเทนเนอร์ของเมิร์กแล้วเนี่ยเราก็จะมั่นใจได้เลยว่าสินค้าที่จะเข้าไปอยู่ในตู้อ่ะมันจะปลอดภัยแน่นอนลักษณะนั้นนะคะ นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะ ในเรื่องของตู้เขายังจะเน้นไปในเรื่องของการบริการด้านเอกสารด้วย เอกสารการขนส่งต่างๆ ที่เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่า ถ้าเป็นการขนส่งทางน้ำอะค่ะ เอกสารจะเยอะมาก มีdetail หลายอย่าง ต้องมีใบรับรอง ต้องมีเอกสารรับรองนู่นนี่นั่นขั้นตอนหลายอย่างมาก กว่าที่เราจะเอาสินค้าออกจากประเทศได้นะคะ เพราะฉะนั้นตัว Maersk เนี่ยเขาก็จะรับหน้าที่ในการดูแลเรื่องเอกสารให้กับตัวลูกค้าด้วยนะคะ ทั้งก่อนบริการแล้วก็หลังบริการ ตอนก่อนลูกค้าต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง มีแบบฟอร์มแบบไหนบ้างนะคะเมิร์กเขาก็จะแนะนำได้ แล้วก็หลังจากที่ได้รับสินค้าไปแล้ว หรือว่าเอาสินค้าเข้าประเทศไปแล้วเนี่ย ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างในการชี้แจงที่จะนำเข้าไปบ้างนะคะ เพราะนั้นเขาก็จะดูรายละเอียดตรงนี้พอสมควรนะคะ นอกจากเรื่องตู้ นอกจากเรื่องของ เอกสารนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่เขาเน้นมากๆเลยก็คือ customer service นะคะ customer service ก็คือหน่วยบริการลูกค้า หน่วยบริการลูกค้ามีตั้งแต่ call center หรือพนักงานรับจองรับบุ๊กตู้คอนเทนเนอร์ต่างๆนะคะ เขาก็จะให้ความสำคัญมาก เขาจะมีระบบที่เป็นระบบเชื่อมโยงกับลูกค้าโดยตรง ลูกค้าสามารถติดต่อแบบออนไลน์กับเขาก็ได้ คีย์ผ่านระบบเข้ามา หรือว่าจะโทรศัพท์เข้ามา หรือมีช่องทางในการติดต่ออื่นๆ ผ่านแอปพลิเคชันที่ให้มันรวดเร็วที่สุดนะคะ นอกจากนั้นด้วยความที่เป็น customer service การบริการลูกค้าต้องดีที่สุด เขาจะมีระบบในการติดตามการขนส่งตู้ในแต่ละรอบหรือรอบเรือในแต่ละรอบที่แล่นออกไปเนี่ยนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะเช็คสถานะได้ว่าตอนนี้ไปอยู่ที่ไหน อยู่ที่น่านน้ำไหน อยู่ที่ทะเลไหนนะคะ เพื่อเป็นการติดตามสถานะของตัวเรือนั่นเอง ก็จะสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนฝั่งนี้ค่ะ CEVA นะคะ CEVA Logistics นะคะ CEVA Logistics เนี่ย ในบ้านเราเราจะเห็นว่ามีบริษัท CEVA กระจายตัวอยู่ในหลายที่เลยนะคะ แล้วก็มีสำนักงานใหญ่ อาจารย์เองมีเพื่อนที่เข้าไปทำงานใน CEVA นะคะ CEVA เนี่ยเขาจะเพื่อนก็มาเล่าให้ฟังว่านอกเหนือจากบริการด้านการขนส่งสินค้าแล้วเนี่ยนะคะ ที่เน้นการขนส่งสินค้าทางบกเป็นหลักก็คือทางรถยนต์หลายๆเส้นทางเนี่ยนะคะ เขายังให้บริการในเรื่องของเป็นผู้รับบริหารจัดการ supply chain ความหมายก็คือถ้าสมมติว่าเราเนี่ยไปจ้างให้เขาขนส่งสินค้า แล้วจ้างให้ส่งจากที่นี่ไปยังที่นี่นะคะ เราไม่ต้องไปดีลกับซัพพลายเออร์เองเลยอะค่ะ ตัวซีว่าเขาจะเข้าไปดีลกับซัพพลายเออร์ของเราให้เราเลย ก็คือเข้าไปคุยให้เลยว่าจะให้ส่งลูกค้ามีความต้องการที่จะให้ส่งสินค้านี้ใช่ไหม โอเค ถ้างั้นคุณสะดวกให้ไปรับกี่โมง เราจะสะดวกขนส่งด้วยรูปแบบไหนดี วิ่งด้วยเส้นทางไหนดี เขาจะเข้าไปวางแผนการขนส่งสินค้ากับซัพพลายเออร์เลย พอรับสินค้าจากซัพพลายเออร์เสร็จ ยังช่วยบริหารจัดการในการขนส่งไปยังลูกค้าให้เราด้วย เหมือนทำงานแทนเราไปเลยอะค่ะ เพราะในห่วงโซ่อุปทานทั้งหนึ่งเส้นเนี่ยนะคะ มันจะต้องเริ่มตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำถูกไหมคะ ถ้าเราเป็นลูกค้าที่เข้าไปจ้างซีว่าเนี่ย เราจะเป็นคนกลางระหว่างต้นน้ำกับปลายน้ำ เพราะฉะนั้นซีว่าจะเข้ามาช่วยเราบริหารจัดการตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำได้เลยนะคะ ไม่ใช่แค่ดูในส่วนของปลายน้ำที่ขนส่งสินค้าไปให้ลูกค้าโดยตรงนะคะ ซึ่งไม่ใช่แค่ซีว่าเองนะ ที่เข้ามาช่วยบริหารจัดการ supply chain นะคะ ปัจจุบันนี้ DHL ที่ดังๆนี่แหละนะคะ เป็นผู้ให้บริการด้านโลจิสติกส์ชั้นนำคนหนึ่งเนี่ยนะคะ เขาก็มีการเข้ามาช่วยเป็นผู้ให้บริการด้าน supply chain แล้วเหมือนกัน ก็คือ supply chain หรือ supplier ไม่ว่าเราจะมี supplier กี่เจ้าก็ตาม เขาจะเข้าไปช่วยดูหมดเลย สมมุติเราจะต้องใช้รถในการวิ่งรับวัสดุหรืออะไรต่างๆจากหลายๆเจ้า ก็สามารถใช้ซีว่าเจ้าเดียวเลย ก็วิ่งรับสินค้าให้ทุกจุด แล้วก็มาส่งให้ที่โรงงาน หรือสินค้าที่ผลิตจากโรงงานเสร็จแล้ว ก็ไปส่งให้อย่างลูกค้าด้วยเช่นกันนะคะ ตัวนี้ซีว่าเขาก็จะ ดูในเรื่องของ supply chain ด้วย อันนี้เป็นเทคนิคในการบริการลูกค้าที่เพิ่มเติมเข้ามานอกเหนือจากเจ้าอื่นนะคะ เท่าที่ฟังมาเด็กๆก็จะเห็นเลยว่า ถ้าเป็นธุรกิจบริการด้านโลจิสติกส์เนี่ย เน้นหลักๆก็คือแน่นอนเรื่องของการขนส่ง แต่แต่ละคนจะมีความเชี่ยวชาญแล้วก็ความชำนาญที่แตกต่างกัน รวมไปถึงพยายามสร้างจุดเด่นให้ลูกค้าเข้ามาเลือกใช้บริการเนี่ยนะคะ อย่าง Maersk เนี่ยเขาเก่งเรื่องน้ำมากถึงขั้นเปิดบริษัทลูกชื่อว่า Submarine นะคะ ก็คือเหมือนแบบเปรียบเสมือนว่าตัวเองแบบเป็นเจ้าพ่อมหาสมุทรเจ้าแม่มหาสมุทรแบบนี้ค่ะ ก็คือเก่งในเรื่องทางน้ำเป็นหลัก แต่ถามว่าเขาสามารถที่จะมาบริหารจัดการ supply chain เหมือนซีว่าได้ไหม มันก็ได้ แต่ลูกค้าของเขาส่วนใหญ่ก็คือจะเน้นการบริการขนส่งทางน้ำไปแล้วนะคะ บางทีการที่เราจะสร้างจุดเด่นอะไรต่างๆขึ้นมา เราก็ต้องดูด้วยว่ากลุ่มลูกค้าเราเป็นใครนะคะ แล้วก็ทำออกมาเนี่ยจะได้รับผลตอบรับดีมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะคะ อันนี้คือเป็น Product ของธุรกิจบริการด้านโลจิสติกส์นั่นเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็น Product อย่างหนึ่งก็คือการให้บริการขนส่งสินค้านะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ ยังอยู่ที่ P Product อยู่นะคะ องค์ประกอบของ Product บริการหรือผลิตภัณฑ์บริการมันมีอะไรบ้างนะคะ มีตั้งแต่ Core Benefit นะคะ หรือว่าผลประโยชน์หลัก ผลประโยชน์หลักก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ให้ประโยชน์ที่ตัวผู้บริโภคโดยตรง ผู้บริโภคได้รับประโยชน์จากสินค้าเหล่านั้นโดยตรงนะคะ ซึ่งเราก็ถ้ามองในมุมของผลิตภัณฑ์เนี่ยลูกค้าอยาก ได้ความสะอาดสะอ้านจากการซื้อผงซักฟอกไปซักผ้าถูกไหมคะหรืออยากได้ความเย็นและเก็บรักษา อาหารในตู้เย็นจากการซื้อตู้เย็นไป แต่ถ้ามองในมุมของการบริการนะคะการบริการที่ลูกค้าต้องการจะได้ก็คือความพึงพอใจจากการบริการทุกรูปแบบ เกิดจากโอเคถ้าสมมติเป็นธุรกิจธนาคารก็อยากได้ความรวดเร็วความปลอดภัยของเงินและทรัพย์สินที่ไปฝากไว้นะคะหรือถ้าเป็นโรงพยาบาลก็อยากจะได้รับการรักษาแบบหายขาดแบบเป็นปลิดทิ้งแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมองที่ประโยชน์หลักๆหรือ เขาเรียกว่าอะไรอะความสามารถหลักๆของธุรกิจบริการนั้นๆหรือผลิตภัณฑ์บริการนั้นๆนั่นเองนะคะต่อมานะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็น basic product หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์พื้นฐานนะคะตัวผลิตภัณฑ์พื้นฐานเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนเอาประโยชน์หลักนะคะมาอยู่ในลักษณะที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นที่สามารถนำเสนอออกมาเป็นตัวสินค้าได้แล้วก็ออกมาจากความต้องการของลูกค้าที่แท้จริงนะคะในลักษณะนี้เราจะมองในส่วนของแพคเกจจิ้งมากยิ่งขึ้น หรือซึ่งแพคเกจจิ้งเนี่ยมันสามารถทำหน้าที่ในการดึงดูดลูกค้า ส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์หลักๆอย่างเช่นพวก ส่วนผสมหรือว่าเนื้อของตัววัตถุดิบหรือหีบห่อหรือตราสินค้านะคะหรือรูปลักษณ์ภายนอกนั่นเองนะการบริการอย่างเช่นที่อาจารย์บอกว่าเป็นการบริการสถาบันความงามเองหรือดูหนังเองนะคะหรือธนาคารเองก็ต้องมีการสร้างภาพลักษณ์ให้กับแบรนด์ เห็นไหมคะมีการคิดตราสินค้ามีการกำหนดสีสันต่างๆให้ลูกค้าจดจำได้ว่าเราคือธุรกิจพวกนี้นะคะธนาคารสีม่วงธนาคารสีเขียวธนาคารสีฟ้าธนาคารสีน้ำเงินเรารู้เลยพอพูดถึงมาธนาคารสีเขียวคือใครอย่างเงี้ยค่ะธนาคารสีม่วงคือใครแบบนี้นะคะก็คือถ้ามองในธุรกิจของบริการหรือถ้าเป็นโรงแรมนะคะโรงแรมเขาก็พยายามสร้างแบรนด์หรือตั้งชื่อหรือคิดโลโก้ออกมาให้มองแล้วรู้เลยว่าเป็นที่ไหนแบบนี้นะคะก็คือเป็นการสร้างภาพลักษณ์จากภายนอกนะคะแต่ถ้าเป็นในฝั่งของตัวสินค้าเนี่ยเราก็จะเน้นไปที่ส่วนผสมต่างๆวัตถุดิบต่างๆในการผลิตออกมาเป็นผลิตภัณฑ์หรือแม้แต่
แล้วมึงนั่งเว้นกันทำไมวะ
แพคเกจจิ้งภายนอกที่สามารถสื่อสารกับลูกค้าได้นะคะ ต่อมานะคะข้อที่ 1.3 เป็นผลิตภัณฑ์ที่คาดหวัง expected product นะคะตรงนี้ก็คือสิ่งที่ลูกค้าโดยทั่วไปคาดหวังว่าจะได้รับจากการซื้อผลิตภัณฑ์นะคะถ้าสมมติว่า เขาซื้อยาสีฟันมาก็ต้องการความสะอาดสดชื่นระงับกลิ่นปากต่างๆได้นะคะก็คือดูที่คาดหวังว่าจะได้จากอะไรจากการที่เราจ่ายตังค์ลงไปหรือถ้าเป็นการบริการเราก็ต้องคาดหวังเหมือนกันว่าจะต้องได้รับการรักษาอย่างดีเยี่ยมว่าต้องได้รับการบริการจากการดูแลลูกค้าอย่างดีแบบนี้นะคะหรือถ้าเป็น 1.4 ผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมนะคะหรือว่าตัว Product นะคะสิ่งที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ของผู้ขายมีความแตกต่างจากรายอื่นๆได้ก็คือการเพิ่มมูลค่าเข้าไปนะคะหรือมีบริการเสริมต่างๆเพิ่มเติมเข้าไปอย่างเช่นอาจจะมีการรับบริการติดตั้งรับประกันสินค้ามีบริการส่งฟรีมีบริการหลังการขายอะไรต่างๆรวมไปถึง การได้รับการรับรองจากสถาบันที่เป็นสถาบันนานาชาติอย่างเช่น ISO นะคะหรือมอก.หรืออย.ก็จะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับตัวผลิตภัณฑ์แก่ลูกค้ามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะหรือว่าตัวที่ 1.5 ลูกผลิตภัณฑ์ที่เป็นไปได้หรือว่า potential product นะคะตรงนี้เนี่ยจะหมายถึงการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเพิ่มเข้าไปให้ดีกว่าเดิมจะมีการศึกษามีการทำการตลาดนะคะในอนาคตว่าส่วนผสมตัวใดบ้างหรือความต้องการแบบไหนบ้างที่กำลังเป็นที่ต้องการและกำลังจะมานะคะเหมือนปัจจุบันนี้ค่ะหลายๆผลิตภัณฑ์มีการคิด Product จากผลิตภัณฑ์แปลกๆหรือสินค้าแปลกๆหรือวัตถุดิบแปลกๆเพิ่มเข้าไป charcoal เนี่ยช่วงนี้บ้า charcoal กันมากพักหนึ่งก็ charcoal ทุกอย่างเป็น charcoal บางช่วงก็เป็นซากุระ ทุกอย่างเป็นซากุระหมดนะคะสีชมพูหมดเลยกลิ่นซากุระผสมซากุระอะไรเข้าไปบ้างนะคะก็คือมันมาจากเทรนด์นะคะหรือว่าแนวโน้มของความต้องการของลูกค้านั่นเองนะคะถ้าเป็นฝั่งของโลจิสติกบ้างนะคะเขาบอกว่าการให้บริการด้านโลจิสติกนะคะผู้ให้บริการก็จะต้องมีมาตรฐานในการให้บริการเด็กๆขีดเส้นใต้ไปเลยค่ะว่าถ้าเป็นในด้านของการขนส่งสินค้าหรือว่าโลจิสติกเนี่ยนะคะลูกค้าเขาก็มักจะคาดหวังความรวดเร็วและความต่อเนื่องของการขนส่ง นะคะรวมไปถึงความรับผิดชอบต่อความเสียหายที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าเรารู้ดีอยู่แล้วค่ะว่าทุกๆการมีความเสี่ยง นะมีความเสี่ยงหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการขนส่งทางน้ำทางอากาศหรือว่าทางบกก็ตามยิ่งทางอากาศยิ่งมีความเสี่ยงสูงนะคะเพราะว่าด้วยปฏิกิริยาของอากาศชั้นบรรยากาศที่แตกต่างกันและขึ้นไปอยู่ข้างบนมีความเสี่ยงมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีมาตรการต่างๆในการดูแลให้รัดกุมมีการทำประกันสินค้ามีการเยียวยาหรือชดใช้ค่าเสียหายต่างๆนะคะนอกจากนั้นถ้าเป็นผู้ให้บริการด้านโลจิสติกส์สิ่งที่ลูกค้าจะมองมาเป็นอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของความชำนาญและเชี่ยวชาญ นะคะเราเชี่ยวชาญด้านไหนเราชำนาญด้านไหนสิ่งที่เราจะทำให้ลูกค้ามั่นใจได้เนี่ยถ้าลูกค้ายังไม่ได้มาใช้บริการเนี่ยนะคะเขาก็จะดูจากผลของการบริการของเจ้าอื่นๆการันตีมาหรือการได้รับรางวัลหรือว่าชื่อเสียงต่างๆที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการการขนส่งสินค้านะคะก็จะเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นให้ลูกค้าเนี่ยเชื่อมั่นในบริการของเราได้นะคะนอกจากนั้นนะคะการบริการเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเน้นที่ตัวลูกค้าขนาดไหนก็ตามเราอยากให้การบริการมันออกมาดีที่สุดบางครั้งเราต้องลงทุนในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ในเรื่องตัวของเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่มันมีราคาสูงนะคะซึ่งตรงนี้ก็ต้องดูในเรื่องของต้นทุนด้วยเช่นกันนะเหมือน Amazon รู้จัก Amazon ไหมลูก ไม่ใช่กาแฟ Amazon นะคะ <laughs> Amazon ที่เป็นเว็บไซต์ e-commerce ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยค่ะปัจจุบันนี้นะคะมีการลงทุนทำคลังสินค้าอยู่ตลอดเวลาล่าสุดเนี่ยเพิ่มคลังสินค้าแบบหลายจุดมากมีมูลค่าแบบเป็นหมื่นล้านเนี่ยนะคะเพื่อที่จะพยายามกระจายตัวให้เข้าใกล้ลูกค้ามากที่สุดมันก็ทำให้เขาสามารถขนส่งสินค้าได้รวดเร็วมากที่สุดเลยนะคะอย่างตัว Amazon เนี่ยอาจารย์ก็มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังเหมือนกันว่าเรื่องราวของเขาเนี่ยเขาเป็นผู้ให้บริการประเภทหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากแล้วก็เก่งมากๆนะคะก็คือให้บริการด้าน e-commerce คือการซื้อขายผ่านออนไลน์นะคะเดี๋ยวจะพูดถึงเหมือนกันเพราะเดี๋ยวจะมีสไลด์ของเขาโดยตรงนะคะอย่างตรงนี้ค่ะ Amazon เนี่ยเขาก็มีจุดเริ่มต้นมาจากการที่ตัวเขาเองเนี่ยไม่อยากจะมีหน้าร้านในการขายของเลยแต่ผลักไปเป็นการขายออนไลน์นะคะซึ่งลดต้นทุนหน้าร้านไปได้นะคะและเขาเองก็คือ มีความชำนาญในเรื่องของ IT แล้วก็เทคโนโลยีอยู่แล้วก็ต่อยอดจากตรงนี้นะคะทำให้สามารถประหยัดต้นทุนได้ และ Amazon เองนะคะเขามีคลังสินค้าที่เรียกว่าเป็นคลังสินค้าอัจฉริยะ ใช้ เทคโนโลยีล้วนๆในการบริหารจัดการนะคะมันก็ทำให้เขาสามารถลดต้นทุนในระยะยาวออกไปได้นั่นหมายความว่าเขาจะต้องมีผลกำไรมากพอที่ทำให้เขาสามารถลงทุน facility ต่างๆพวกนี้ได้นะคะอาจารย์กำลังจะบอกว่า ไม่ว่าเราจะมีกำไรมากน้อยแค่ไหนแต่เราก็ยังต้องเน้นในเรื่องของการลดต้นทุนอยู่ดีเพื่อให้เราได้กำไรมากขึ้นนะคะตัวนี้คือ product คือ price นะคะ ตัว price หรือตัวราคาที่ก็คือเงินนี่แหละนะคะ ตัวเลขที่เราต้องจับจ่ายใช้สอยออกไปเป็นคิดเป็นค่าบริการหรือค่าผลิตภัณฑ์ก็ตามเนี่ยนะคะที่มีมูลค่าเพื่อแลกกับสินค้าที่จะได้มาหรือการบริการที่จะได้มา อย่างมหาวิทยาลัยเราก็ต้องเสียค่าหน่วยกิต ที่มหาวิทยาลัยรังสิตก็ขึ้นเป็น 1,700 แล้วใช่ไหมจ๊ะ ถูกไหมคะแต่ก่อน 1,500 ก็ขึ้นมาเป็น 1,700 ก็น้ำตาจะไหล เด็กบางคนมาให้เซ็นผ่อนค่าเทอม เห็นค่าเทอมเด็กแล้วแบบโอ้ คือมันแพงกว่าสมัยอาจารย์เรียนอีกอาจารย์ไม่ได้เรียนมอเอกชนแหละอาจารย์ก็เลยแบบว่าพวกพ่อแม่พวกคุณนี่ต้องสู้จิ๊บตายจริงๆอะการจ่ายค่าเทอมแบบ 4-5 หมื่นอะไรเงี้ยถูกไหมเทอมใหญ่นี่40,000ป่ะ 4-5 หมื่นมีใช่ไหมคะซัมเมอร์ยังแบบว่าประมาณเท่าไหร่
เท่าไหร่คะอาจารย์
โหเกือบ 50,000
20,000 แพงแพงมาก พวกคุณเรียน1 ปีเนี่ยเสียค่าเทอมไปประมาณเท่าไหร่แสนกว่า อาจารย์เรียนป.โทจบ2 ปี สำหรับ แสนกว่าของพวกคุณนะพออาจารย์แบบเซ็นผ่อนผันค่าเทอมแล้วของเด็กแล้วแบบ <laughs> มัน
มหาลัยอันดับหนึ่งอาจารย์
เออ มหาวิทยาลัยเอกชนระดับหนึ่งใช่ไหม
ที่เก่าชิบหายอ่ะ
เออ มหาวิทยาลัยระดับหนึ่งนะคะแล้วก็
แพงระดับหนึ่ง
ค่าหน่วยกิตโคตรแพงเลย
แพงแพงระดับหนึ่ง
นั่นแหละไม่เป็นไรค่ะ
เผาตึกแล้วให้มหาลัย
<laughs> คือแบบ แต่ที่อื่นก็พอกันนะคะหน่วยกิตที่อื่นนะ หน่วยกิตที่อื่นก็พอกันนะคะเพียงแต่ว่าเขาจะมีวิธีการบริหารจัดการให้เด็กรู้สึกว่ามันไม่แพงอาจจะมีการแบบผ่อนจ่ายหรือว่าค่าแรกเข้าอาจจะไม่แพงแต่จะไปแพงช่วงหลังๆช่วงปีหลังๆนะคะแต่ก็เนี่ยแหละ ถ้าเป็นมหาลัยเอกชนก็ต้องเป็นที่นี่แหละค่ะเพราะว่า มันก็ดีที่สุดแล้วล่ะที่เขาจัดอันดับมานะคะแล้วก็อาจารย์ก็มีความรู้สึกว่า ในสภาวะการแบบเนี้ยม.รังสิตยังสามารถยืนหยัดอยู่ได้อะเพราะฉะนั้นก็คือว่าเจ๋งจริงๆหลายมหาลัยเอกชนปิดตัวไปกันเป็นว่าเล่นเลยนะคะใน2 ปีที่ผ่านมาเพราะว่าเจอปัญหาเดียวกันกับเราก็คือเด็กมัน ลดลงแล้วก็เด็กเข้ามหาลัยรัฐได้ง่ายขึ้นนะคะอย่างคณะเราก็เด็กลดลงไปเยอะเหมือนกันนะคะในการรับเข้ามาแต่เราก็ยังอยู่ได้ลูกเพราะว่าเราก็คือในเรื่องของคุณภาพการศึกษาเนี่ย
เราได้ค่าเทอมจากเรา
มาตรฐานเราได้อยู่แล้วนะคะ
มีลูกจะไม่ส่งอาจารย์
ถ้าสมมุติว่าไปเทียบกัน
<laughs> ก็แพง
กับม.กรุงเทพหรือ ABAC อะไรพวกนี้นะคะเขาก็ยังไม่ได้สู้เราแต่ว่าอย่าง ABAC เนี่ย target ลูกค้าต่างกันเพราะ ABAC เขาเรียนแบบเป็นภาษาอังกฤษล้วนเลยนึกออกใช่ไหมแล้วก็ ลูกเด็กเขาก็ไม่ได้เยอะเท่าเราด้วยนะคะก็คือกลุ่มลูกค้าต่างกันคุณภาพของการศึกษาก็ต่างกันเพราะเขาเน้นนานาชาติเป็นหลักนะเขาก็คือจะ ใช้รูปแบบการศึกษาที่ไม่เหมือนรูปแบบของเรานะคะก็คือสู้ได้สู้คนอื่นได้ค่ะเด็กม.รังสิตจบไปมีงานทำทุกคนนะคะอนาคตก็คือเป็นใหญ่เป็นโตกันก็หลายคนเด็กโลจิสติกเนี่ยจบไปเนี่ย ได้ทำงานกันหมดอ่ะ มีน้อยมากที่จะแบบอาจารย์หนูยังหางานไม่ได้เลยด้วยความที่เป็นโลจิสติกนี่แหละนะคะเด็กบางคนเนี่ยเพิ่งจะมาแจ้งจบเนี่ยยังไม่ทันรับปริญญาเลยได้งานแล้วนะคะก็คือเราก็ยังเป็นที่ต้องการของตลาดอยู่เหมือนกัน
เราเป็นหนึ่งในนั้นที่ไม่มีนะคะ
นะคะ อ่ะ
เฮ้ยใจเย็น
ธนาคารลูก
โอ้โห
ธนาคารเราก็ต้องมีการเสียค่าธรรมเนียมดอกเบี้ยต่างๆนะคะแต่เด็กอาจจะยังไม่ค่อยได้แบกรับ ค่าใช้จ่ายที่เป็นดอกเบี้ยเท่าไหร่อย่างมากก็คือเป็นแค่ค่าธรรมเนียมในการกดการโอนผ่านตู้ ATM อะไรต่างๆนะคะแต่พวกดอกเบี้ยพวกนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ควรรู้ดีรวมถึงตัวอาจารย์ด้วยถ้าสมมติว่าพอเราโตขึ้นเราต้องมีความรับผิดชอบต้องซื้อบ้านซื้อรถต้องสร้างฐานะเนี่ยนะคะเราก็จะต้องมีดอกเบี้ยพวกนี้เข้ามาก็จะถือว่าเป็นต้นทุนที่เพิ่มเข้ามาเหมือนกันในการใช้ชีวิตต่างๆนะคะทั้งอยู่ทั้งกินทั้งอาศัยนะคะค่าทางด่วนนะก็ต้องเสียการขนส่งก็ต้องมีค่าคิดค่าขนส่งที่คิดตามระยะทางต่างๆนะคะแล้วก็ค่าดูแลสินค้าที่เขาก็จะคิดเป็นค่าบริการนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือเป็นราคาที่เราต้องจ่ายออกไปซื้อกินซื้อใช้ซื้อบริโภคนี่แหละลูกนะคะ
ค่าประกัน